สวัสดีสวัสดีครับ
ป้าสวัสดี
สวัสดีครับ
ป้าสวัสดีครับ ชวนชื่อไม่ไปเหรอ
ชื่นทำงานครับ แบ่งกันไปครับเสาร์อาทิตย์เราก็ไปไม่ได้ครับ เอามาเลย
เจอผัวด้วยนะ
ไม่วันนะครับครับวันธรรมดาครับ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 
เจอผัวด้วยนะ
ครับครับครับ
เจ้า อุ้ย
เดี๋ยวชงเลยเดี๋ยวชงเลย
จงเลย
ไปโอ้มือไม้นิ่มจังวะเอาก่อนหน่อยก่อนหน่อยโอ้
ก่อนหน่อยก่อน
มือไม้นิ่มจังวะ อย่างอื่นก็นิ่มมั้งเปล่าวะ
นิ่มไปหมดแล้ว
แม่ก็ล่ะ
ขายของขายดีมาก เออนั่นแหละก็ถือว่าสำเร็จ นั่นแหละเขาเรียกว่าสำเร็จ ขายของขายดีมากเลย ใช่นั่นแหละสำเร็จ
นี่ไงถึงรับแผ่นทองนี่ไง ไหว้พระก่อนเนี่ย
อ้าวเรายังไม่ได้หยิบมาเลยตัว
แผ่นทองอะเดี๋ยวค่อยรับที่หลังด้านนู้น เอา เอานั้นดอกไม้มาไหว้พระก่อน แปะข้างล่างด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวนี้แปะข้างล่างด้วยนะ
อะไรนะ
เออไปแปะข้างล่างด้วยนะแปะนี่เดี๋ยวแปะข้างล่างด้วยเออ
แล้วกี่แผ่นล่ะ กี่แผ่นล่ะ
แล้วแต่เราอ่ะ
อ๋อเราหยิบ
แล้วแต่เราจะเอากี่แผ่น
ใจฉันอยู่ได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปลิวไปแล้ว
อ่ะ ทองหายอีกเอา เดี๋ยวสิ เอา
ปลิวไปแล้ว ลมแรง
คนตรงไหนมันเย็น โอ้โหเอาที่ดวงตาที่ดวงตาหน่อย ตาท่านดำเลยด้วยอดนอน รับรู้สึกโอ้นี่ยังต้อง เอาเงินไปไหนอะ
ลมแรง ลมแรงจริงๆ แล้วก็ตกเลยเหรอ ล้วงล้วงไม่ใช่ว่าล้วง อ่ะลุงพลนั่งซะอีกคนหนึ่งเลยเรียงเลย อ่ะ พนมมือ พนมมือพนมมือ ไหว้พระไหว้พระไหว้พระ โอเค สำเร็จแล้ว สำเร็จ
ปะ เสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ ได้กินส้มแล้วตอนเนี้ย
ปะ
เดินระวังเลย
ครบอันนี้ไหมได้สองเหรียญไหม
จำแล้วว่าเดินไม่เอาอะไร ไปเลย
พระปานพระปาน ข้างล่างนี่ปล่อยปลาด้วยนะ
ถ้าเรามาจับตรงนี้ที่บอกว่าลงให้ฮะลาเวทลงให้อย่างนี้นะ
ปลาเป็นนะ
ปลามีหอย ปลา
อันนี้100ค่ะ
อุ้ยมีครบเลยใช่เลย
5 ตัวค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
50 บาท
ไม่ตายแล้ว
เปลี่ยนให้ตัว
เอาไป
ดีดีอยู่ค่ะ
ไม่ตรงนี้กัน
ค่ะ ถังใหญ่ถังใหญ่มาก ตักทำไม
ปลาระวังนะ
ไม่ลงไปข้างล่างเลยล่ะมันไกลนะ เออ
น้องอย่าคิด
ไปนะ
น้องคิดแต่มันก็สะบัดน้ำอยู่สะบัดน้ำใส่น้องเลยนะ ไปหมดเลยไป
เอา ลูกกลัวปลากิน ระวังนี้นะ โอ้โห ตัวใหญ่อุ้ย เอาอีกไหมเนี่ยอุ้ย ก็ผมบอก
ตัวเองอิ่มแล้วตัวเองก็ให้เราอิ่มมั่งนะ อ่า จะได้แข็งแรง อ่า อยู่กันไปนานๆ อิ่มเราก็ต้องอิ่มด้วยนะ อิ่มเรา เหมือนกันนะ อ๋อ ดีนะจ๊ะจะปวดนี่นะ
ลูกอะไรไอ้ลูกมาฟรีนะ
เรา
แต่นั่นแหละแต่นั่นแหละ
ไม่อยากเนี่ย
ยิ่งกันเดียวเนี่ย เราที่พ่อแต่แค่ไปไว้รอที่พ่อรอนี้เลย
แบ่งปันกันไปนะแบ่งปันกันไป แบ่งปันกันไป ความอิ่ม ความอิ่มความ เราไม่เอานะ
ปลา
จะเหยียบนะเดี๋ยวลื่น
ท่านยนต์ปลาตัวใหญ่สุดยอด กระโดดตุ้มเลย แล้วกระเด็นใส่มองเลย
ตรงนี้จะตื้น ใช่ไหมต้องไปยืนถือ เนี่ยแค่นี้
เป็นปูน
ปูน
บ้านมีอะไรอีกนิดไหม